CARBRIGHT PRODUCTS นำเสนอปูพื้นนะครับวันนี้ นะปูพื้น ห้า ดี หก ดี แล้วแต่จะเรียกกันนะครับตอนนี้แต่ว่า อันนี้ เราจะมาถ่ายให้ดูนะครับหลังจากติดตั้ง ปูพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรถรุ่นนี้เป็นรถ Honda นะครับ Honda เป็นรถนำเข้ารุ่น Step wagon นะครับ รุ่น Spada นะฮะ คันนี้ เป็นรถสามตอนนะก็มีพิเศษ ใต้ล่างอีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยผมถ่ายให้ดูเอาตั้งแต่ส่วนหน้าก่อนนะครับนี่คือส่วนหน้า นี่นะครับอันนี้เป็นสีดำได้เย็บสีทองนะครับแต่โน้นไกลๆโน้นนะนะฮะจะเห็นมันเป็นแป้นพลาสติกนะครับเราก็ทำจุดล็อกนะฮะมีแป้นกันสึกนะฮะสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะแล้วก็มีตัวล็อกเรียบร้อยหมดนะครับการลื่นนี่ครับ หนังตัวหนาสิบสามมิลนะฮะใช้กันทนๆเลยนะครับพร้อมหมุดทองเหลืองกันล็อกเนี่ยฮะ ล็อกสอดไว้กันดิ้นหลุดทั้งหมดนะครับ นี่ก็มาส่วนตอนที่สอง นะครับ ตอนที่สองเป็นแบบนี้นะฮะ เราเชื่อมต่อเนื่องหมดนะครับเพราะว่าเวลาขึ้นแล้วทำให้มันสะดวกไม่สะดุดขานะครับแล้วก็มาตอนสุดท้ายนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตอนสุดท้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อพอเราเปิดฝาท้ายมาปุ๊บ นี่นะครับ เราแยกส่วน นะทำงานแยกส่วนเพื่อให้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ อ่ะเวลาเราเปิดเอาของนะฮะหรือว่าเปิดเบาะขึ้นมาเพื่อจะนั่งนะครับกดไปลงอย่างนี้นะฮะแล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับ นี่พอยกขึ้นมาปุ๊บก็มีชิ้นใต้ล่างอีกนะครับนี่คือชิ้นใต้ล่าง นี่ฮะ ท้ายสุดคือเป็นอย่างนี้นะฮะชิ้นใต้ล่างนั่ง พอเสร็จแล้วส่วนมากตัวนี้จะไม่ค่อยใช้ยกเว้นแต่ว่าเดินทางมีคนเยอะนะเราก็ปิดเก็บลงไป นะปิดลงไปปุ๊บก็ล็อกอย่างเดิมหมดทุกอย่างนะครับ กดลงไปแล้วก็ล็อกฟึบนะฮะ นี่ครับล็อกตรงนี้ นี่ นะครับ ผมถ่ายให้ดูรอบคันเลยนะฮะ ครับ ชอบสีไหนมาที่ร้าน CARBRIGHT PRODUCTS เนี่ยอ่าเราเป็นโรงงานเย็บนะครับเรามีทุกรุ่นเราตัดได้ทุกรุ่นนะเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับซอยย่อยซอยเก้านี่เราเป็นทั้งบ้านและก็เป็นทั้งโรงงาน นะครับมีสีให้เลือกมากมายนะฮะ อ่ะแล้วก็ถูกใจสีไหนเลือกแล้วก็รอรับได้เลยนะครับนี่ส่วนด้านหน้าเนี่ยเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับนี่นะฮะตรงคันเร่งแล้วก็เบรกตัวนี้พลาสติกนะครับพลาสติกใช้ทนทนนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อมานะทางไลน์ก็ได้หรือทางเบอร์โทรก็ได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ